เย้ยมันนอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห สภาพ อืมจุกรูตายยัง เย้ยโอ้โหโอ้โห ทรงผม หรือไม้ม็อบเนี่ยฮะอ่าอ่าอ่า
Can I use the restroom?
เล็ด เล็ดอีหยังวะ อ๋อ เล็ด เล็ดได้ดิ อ๋อปวดฉี่ดิ เนี่ย ตรงไปเนี่ย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา อ่า จะเล่นแล้วดิ รีบๆหน่อยนะ โอ้โห คนหรือเป็ด สูงเท่านี้ I am security guard เออ you know พูดได้เหมือนกัน เออฮัลโหลโอเค โอเค โอเค
ฮะ เฮ้ย
เจ๊ช่วยด้วย คนบ้ามา มันจากไหนไม่รู้อะ
โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆใจเย็นตกอกตกใจหมดไม่มีอะไรไม่มีโอ้ขอโทษคนมาก
อะไรกันเอ้ what's up bro เอ
Long time, bro. Long time.
อสบายดี ไหม
Miss you, man. Good, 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 man. Good.
แท็กกันด้วยอ่ะ
I'm hungry. Do you have any breakfast, man?
อ่าโอเค สบายดีอ่ะฮะอืมเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ย
คุยกันตั้งนานนึกว่าพูดกันรู้เรื่อง
อ้าว
แล้วสรุปเขาพูดว่าอะไรนะ
เขาพูดว่าหิวข้าวอยากกินอาหารเช้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ไม่ผมแค่ลองภูมิพวกคุณเฉยๆไม่มีอะไร
อื
แค่นั้นเอง
แล้วสรุปเขาเป็นใครคะ
นี่น้องชายผม ชื่อมาก
น้องชาย
ใช่ น้องชายแท้ๆของผมเลย
you bro
yes yeah bro yeah
เฮ้ย อะไรอะโอ้โห
yeah เออ
แพ็คเยอะแพ็คเยอะ
ฝากแปลงโฉมเขาด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วก็พาขึ้นไปที่ห้องผม โอเคไหม
หนู หนูเหรอคะ
yes yeah
โอ้โหแปรงฟันแปรงฟันโอ้โห
โอเคนะ yeah
โอ้
see you next time
See you, man.
yeah
อ๋อท่านประธาน
อะไร
รอด้วยค่ะรอด้วย
เออ ค่อยดูไปพูดเป็นคนซะหน่อย
หมายถึงคุณมาร์ค
หมายถึงผมเนี่ยแหละ ก็อย่างที่แนะนำไปอะนะนี่คือน้องชายของผมเอง
อืมอาจจะคนละพ่อ
พ่อเดียวกัน
อาจจะคนละแม่
แม่เดียวกัน
งั้นท่านประธานก็ยินเด่น
ยีนด้อยเฮ้ย
อี เอองั้นพ่อแม่คงตั้งใจทำ
เพิ่มไม่ได้ตั้งใจทำเอ้ย นี่พวกคุณเห็นผมเป็นตัวตลกหรือไง
มาเขาค่ะไม่เลยไม่เลย
เอาโอเค งั้นผมฝากน้องชายผมไปเดินดูบริษัทหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะท่านประธาน
ไม่ใช่มึง
อะ
ถอย ถอยหลังไป คุณน้ำตาลไปอืมนั่นไป
ได้
รออะไรล่ะ
ไปก่อน
ยัง เร็ว
ไปแล้ว เหลือเราสองคน
ครับ
ค่ะ เหมือนมีอะไรติดผมเลยค่ะ
ตรงไหนครับ
ตรงตรง
จับได้ไหม
ได้ค่ะ
จับได้ครับ หอมจังเลย
เดี๋ยวเรามาดูห้องทำงานของไอทีกันนะคะอันนี้ก็จะ อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของไอทีก็จะมีคนดูระบบหน้าบ้านหลังบ้าน ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
ค่ะ หลุดอีกแล้ว
อ้าวหลุดอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ค่อยดีเลยไม่ดีกว่าอารมณ์ดีอารมณ์ดีเป็นพิเศษ อันนี้เป็นห้องเช่านะคะ ตรงนู้นเป็นชั้นทำงานของช่างมีอุปกรณ์เยอะหมดมีโต๊ะทำงานข้างใน
แม่ง หวานแล้วชานมไข่มุกกูจืดไปหมดเลย
Uh, so what are you doing here in Thailand?
Um, I'm here for the Songkran Festival. ข้าวสาร you know?
Sure.
Do you want to go with me?
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะ ร้อน
Are you okay?
โอเคค่ะ
Okay.
I'm okay.
All right.
เฮ้ยผู้ชายอะไรไม่รู้อะน่ารักเป็นบ้าเลยอะสูงขาวลูกครึ่งโอ๊ยดีน้ำตาลจะเอา จะเอาจริงๆ
ผมไม่ติดนะครับ
โอ้ยจะเอาค่ะ
พูดอีกทีได้ไหมครับ
จะเอา จะเอา เอ๊ะทำไมคุณพูดไทยได้เหรอคะ
ใช่ครับ ผมพูดไทยได้ครับ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะเอ้ยน่ารัก
Hey girl what are you doing Have lunch yet ไปกินกับพี่ไหมครับ เฮ้ย ว่าแต่ไอ้ฝรั่งคนนี้เป็นใครอะ แล้วมากินแก้วกาแฟของฉันทำไมอะ แล้วแกมายุ่งกับน้องน้ำตาลของฉันทำไมอะ ฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่าชอบไอ้ฝรั่งสายฝอนี่อะ เฮ้ย ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะเว้ย ถ้าหิวอะก็ไปกินข้าว ถ้าห้าวอะก็มากินตีนนี่
What's wrong with you, bro?
เฮ้ย แน่จริงแกก็พูดภาษาไทยสิวะ
Come on, baby. Let's go.
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฝรั่ง ปล่อยมือน้องน้ำตาเดี๋ยวนี้นะเว้ย Go your far feet feet your father sleep in โลงเหรอไง อยากมีเรื่องเหรอ เดี๋ยวฉันจะเจิกให้ ฉันจะจะอื้อ
ใจเย็นครับผม stop เนี่ย พ่อผมอะยังอยู่ที่เตียงดีๆอยู่เลยครับผม
เออคือท่านประธานครับ ผมไม่ได้ว่าพ่อท่านประธานครับผม
แต่ไอ้ฝรั่งคนเนี้ยพ่อเดียวกับผม
งั้นก็ต้องคนละแม่ครับ
แม่เดียวกันเหมือนกันครับ
งั้นพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจทำกันแฮ่
อุ้ย
เออ
เนี่ยมองหน้าเลย
แมน คนเนี้ยน้องชายของท่านประธานแท้ๆเลย คุณมาก
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ แต่ก็จะมีแต่ Daddy กับ Mommy สมัยตอนที่ผมอยู่ United States of America ครับ ที่เรียกผมว่า Mark
Yes.
เพื่อนๆส่วนมากที่เนี่ยเรียกผมว่ามาร์คครับ
อ๋อ
เรียกผมว่ามาร์คก็ได้ครับ ผมไม่ติด
อ๋อ ครับ คุณมากครับ
ครับ
อือฮึใช่ อะ โอเค เดี๋ยวผมรีบไปก่อนแล้วกันนะคุณฟอง ฝากด้วยนะ พอดีเจ้าคุณพ่อกับท่านคุณแม่เนี่ยกำลังรอผมอยู่กับไอ้มาร์กเนี่ยแหละไป let's go baby
ใช่ค่ะท่านประธาน
Hey, let's go, baby.
ถุยชีวิต นี่กูจะไปต่อยน้องท่านประธาน โอ้เงินเดือนกูเออเป็นลมมากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาก กูทำมาสามเดือน พรุ่งนี้กูออกแน่ ไอ้มาก